จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืน
พอเถอะพระเจ้าค่ะ
ไม่พอ
หยุดเถอะนะพระเจ้าค่ะ ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
ไหวไหมพระเจ้าค่ะ
ไหว
ดูจากที่มันผลักองค์เหนือหัวมาแล้วมันคงจะมีพลังเหนือธรรมชาติ ให้พวกข้าพุทธเจ้าร่วมสู้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
บอกแล้วไง ว่าไม่ต้องมายุ่ง มา สู้ กัน
พอเถอะนะพระเจ้าค่ะ
ไม่มีทาง ข้ารักและหวงแหนลูกสาวข้ามาก เพราะข้ามีนางเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่เจ้า กลับหยามศักดิ์ศรีข้าไปจนหมด ถ้าเจ้าไม่ตาย ข้าก็เหมือนตายทั้งเป็น
นี่สินะความรักอันบริสุทธิ์ของพ่อ ช่วยไม่ได้ถ้าอย่างนั้นคงต้องทำแบบนี้ ขอประทานอภัยนะพระเจ้าค่ะ
นั่นมันพาองค์เหนือหัวไปไหนแล้วขอรับทหาร ออกตามหาองค์เหนือหัวเร็ว
พาข้ามาที่นี่ทำไม เจ้าคิดจะทำอะไร
หม่อมฉันไม่อยากสู้ แต่พระองค์ทำให้หม่อมฉันไม่มีทางเลือกพระเจ้าค่ะ
ใครอนุญาตให้เจ้าเลือกฮะ ฮะ
ดูเถอะพระเจ้าค่ะพระองค์
ไม่หยุด
หยุดนะพระเจ้าค่ะ
ไม่หยุด
พอเถอะนะพอเถอะ
ไม่พอ ไม่พอ ไม่พอ
หยุดเถอะนะพระเจ้าค่ะ
ไม่หยุด ไม่หยุด
พอเถอะพระเจ้าค่ะ หยุดเถอะพระเจ้าค่ะ
ไม่หยุด
พอเถอะนะพระเจ้าค่ะ
ไม่พอ เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย นี่เจ้า
นี่คือสาเหตุที่หม่อมฉันไม่อยากสู้ ทอดพระเนตรเห็นแล้วใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
นี่เจ้าเป็นใครกันแน่ อย่า เข้ามา อย่า
หม่อมฉันก็เป็นแค่คนธรรมดา ที่จับพลัดจับผลูได้พลังมา หม่อมฉันเข้าใจดีนะพระเจ้าค่ะเรื่องศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย แต่พระองค์ทรงเห็นแล้วใช่ไหมพระเจ้าค่ะ ถ้าหม่อมฉันเอาจริง พระองค์ไม่มีวันเอาชนะหม่อมฉันได้
จริงสิ ถ้างั้นก็ฆ่าเราเลยสิ เราไม่เหลือเกียรติอะไรแล้ว ให้เรากลับไปแบบเนี้ย สู้ให้เราตายซะยังดีกว่า
ไม่พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันขอยอมแพ้
ทำไมล่ะ
เพราะศักดิ์ศรีขององค์เหนือหัวและพระธิดายิ่งใหญ่กว่าตัวหม่อมฉันนะ ถ้าหากการเอาชนะหม่อมฉันได้ คือการกู้เกียรติยศและชื่อเสียงของราชวงศ์คืนมาให้กับพระองค์ หม่อมฉันยอมพระเจ้าค่ะ
จริงๆเราก็ไม่อยากจะรับความหวังดีนี่หรอก แต่เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของลูกสาวเรา เราก็ต้องทำลักษณะวงศ์ เจ้ายอมรับใช่ไหม ว่าเจ้าทำผิดมหันต์กับลูกสาวของเรา
ยอมรับพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อแต่ว่า
พ่อขอ ลักษณะวงศ์ เจ้าเป็นชายชาวบ้านป่าธรรมดา แต่กลับปฏิเสธ รางวัลอันทรงเกียรติที่สุด เจ้าบอกว่าเจ้ามีคู่อยู่แล้ว แต่กลับตลบหลังเราด้วยการเข้าตำหนักยี่สุนยามวิกาล โทษของเจ้าถึงกับประหารชีวิต แต่เจ้ายอมรับผิด เราจะลดโทษให้เจ้า เหลือขังคุกตลอดชีวิต
พระเจ้าค่ะ
เอาตัวไปได้แล้ว
ขอเดชะพระอาญามิพลเกล้า เจ้าเมืองพาราณสีเมืองพันธมิตรของเรา ได้ส่งเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านพร้อมกับผู้ติดตาม และทราบว่าพระองค์ทรงปลอดภัยดีแล้วจึงมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
ได้ ให้เขาเข้ามา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เอาไปเดินไปเร็วๆไป
พระโอรส พระโอรสลักษณวงศ์จริงๆด้วย
นี่ท่านกำลังจะบอกว่า ชายที่แต่งกายเยี่ยงชาวบ้านคนนี้ คือพระโอรสของท้าวพรหมทัตแห่งเมืองพาราณสีเหรอ
ขอเดชะ นี่คือพระโอรสลักษณวงศ์พระเจ้าค่ะ
จะรีรออะไรล่ะท่านอมาตย์รีบแก้มาให้พระโอรสสิ
พระเจ้าค่ะ
เห็นไหม เราบอกพวกท่านแล้วไม่มีใครเชื่อเราเลย เสด็จพ่อก็ไม่ทรงฟังลูก
ก็ใครจะไปคาดคิดแล้วไปค้าพระธิดา
เสด็จพี่เพคะ และถ้าเกิดท้าวพรหมทัตทรงทราบ จะเกิดข้อพิพาทไหมเพคะ
เห็นว่าเมืองพาราณสี ยิ่งใหญ่และมีอำนาจมากไม่ใช่เหรอเพคะ
ตายแล้ว
พระโอรสลักษณวงศ์ ที่เราทำไปคือ
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะไม่ทูลบอกเสด็จพ่อหรือใครก็ตามพระเจ้าค่ะ
ลักษณวงศ์ เราขอโทษนะเราไม่รู้ว่าเรื่องมันจะบานปลายถึงเพียงนี้
ไม่เป็นไร
แล้ว เจ้าจะทำอะไรต่อ จะกลับเลยหรือเปล่า
ก็คงกลับเลยแหละ ไหนๆหมื่นณรงค์ฤทธิ์ก็มาแล้ว
งั้นเสด็จกลับเลยไหมพระเจ้าค่ะ ถ้าทุกคนรู้ว่าข้าพเจ้าเจอพระโอรสทุกคนต้องดีใจแน่พระเจ้าค่ะโดยเฉพาะพระธิดาทัดโกสุม
ไปสิ เราเองก็คิดถึงทุกคนเหมือนกัน
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น หม่อมฉันขอทูลลานะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อเพคะ
เดี๋ยวพ่อรถลักษณวงศ์
พระเจ้าค่ะ
ท่านหมื่นของท่านน่ะเพิ่งเดินทางมาถึงเดินทางมาตั้งไกลให้เขาพักผ่อนก่อนเถอะนะ ท่านก็เหมือนกัน พักที่นี่อีกสักคืนสองคืนเถอะ
แต่
อย่าปฏิเสธเลยนะ ถือว่าเป็นการขอโทษด้วย นี่เดี๋ยวเราจะให้คนจัดสำรับอาหารที่หลับที่นอนอย่างดีให้นะ <laughs> ท่านหมื่น รีบเชิญเสด็จพระโอรสไปสิ
พระเจ้าค่ะ เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
พระเจ้า
พระธิดาเพคะ ทรงเป็นอะไรเพคะ
นั่นสิเพคะ คิดว่าทรงดีพระทัยซะอีก ที่พระโอรสลักษณวงศ์ไม่ได้ถูกลงโทษแล้ว
แหมพวกเจ้านี่ช่างไม่รู้พระทัยพระธิดาฉันเลย พระธิดาเพคะ พระธิดาทรงหมายปองพระโอรสลักษณวงศ์อยู่ใช่ไหมเพคะ
ถ้า เราตอบว่าใช่ล่ะ
<laughs> ไม่ทรงเป็นอะไรเลยเพคะ ดีจะตาย
เราคิดว่าคุณท้าวมาลีจะไม่เห็นด้วยซะอีก
ใช่ ก่อนหน้านี้คุณท้าวไม่ค่อยชอบพระโอรสลักษณวงศ์นี่เจ้าคะ
อันนั้นก่อนจะรู้ว่าเป็นใคร พระธิดาเพคะ พระโอรสลักษณวงศ์เหมาะสมกับพระธิดาที่สุดเลยเพคะ พระธิดาอย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะเพคะ ไม่งั้นไม่รู้จะเจอกันอีกเมื่อไหร่
เราก็ไม่ได้อยากปล่อย แต่จะให้เราทำยังไงล่ะ
งั้นลองวิธีนี้ดูไหมเพคะ
วิธีไหน เสด็จพ่อเพคะ
อ้าวยี่สุนลูกพ่อ พ่อกำลังเป็นห่วงลูกอยู่พอดีเลย
ยี่สุน แล้วเป็นอะไรเนี่ยเดินหน้ามุ้ยมาเลยอย่าบอกแม่นะว่าฝันเห็นงูอีก
เปล่าเพคะ ครั้งนี้ลูกไม่ได้ฝันถึงงูเพคะ แต่ลูกอยากได้งูตัวนั้นเพคะเสด็จพ่อ
ฮะ
พวกเจ้าออกไปก่อน
ออกไปก่อนปะ
คุณท้าวมารีเคยบอกว่าการฝันถึงงูรัดจะหมายถึงการได้เจอคู่ครอง ตอนนี้ลูกได้เจอแล้วเพคะ แต่เขากำลังจะหลุดมือลูกไป เสด็จพ่อต้องช่วยลูกนะเพคะ
แต่แม่ว่าการที่เจ้าสองคนกำลังจะคลาดกันนั่นหมายถึงเราไม่ใช่เนื้อคู่กัน เรื่องความรักมันเป็นเรื่องธรรมชาติพ่อกับแม่จะไปช่วยอะไรเจ้าได้
ได้สิเพคะ ต้องได้เสด็จพ่อเพคะ
ไอเนื้อคู่ที่ลูกหมายถึงเนี่ย คือพระโอรสลักษณวงศ์ใช่ไหม
ใช่เพคะ เสด็จพ่อถ้าเสด็จพ่อทรงขัดใจลูก ลูกคงนอนขัดใจตายอยู่ตรงนี้แน่ที่ต้องเห็นคนที่ลูกรัก จากไปต่อหน้าต่อตา หรือไม่ ลูกก็คงไม่มีวันได้นอนหลับเต็มตาอีกต่อไปเสด็จพ่อทรงอยากให้ลูกเป็นเช่นนั้นหรือเพคะ
โอ้โหลูกพ่อเข้าใจแล้วลูก พ่อเข้าใจแล้วเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะลูกนะ
ใช่ไหมล่ะเพคะ ถ้าเสด็จพ่อไม่อยากให้ลูกเป็นอะไร ก็ฝากด้วยนะเพคะ ลูกอะรักเสด็จพ่อที่สุดเลย ขอพระทัยนะเพคะ
เสด็จพี่ มันจะดีหรือเพคะ น้องว่าเราสองคนตามใจลูกมากเกินไป เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ไหนจะเป็นคนที่เคยปฏิเสธลูกเราอีก ให้เสนอไปอีกรอบ เดี๋ยวเขาก็ปฏิเสธลูกเรากลับมาอีก
แต่ถ้านั่นเป็นความสุขของลูกเรา พี่ก็จะขอลองอีกสักครั้งหนึ่ง
เที่ยวกลางอะไรวะเอามองอีกวะ
ฝากสอนงานนายกำนันตนใหม่นี่หน่อยสิ
มาถือของนี่เลย เอ๊ะ หน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
นี่น้องห่างจากพี่ลักษณะวงศ์มา1 ปีแล้วอย่างนั้นเหรอ
ป่านนี้เขาจะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
แม่ขอให้ลูกทั้งสองรักกันแบบนี้ยาวนาน
มีหลานให้แม่อุ้มไวๆนะลูก
แหมโล่งอกไปทีถ้าเกิดท้องขึ้นมาคงซวยแย่เลยเนาะ
สำหรับอาหารไปคะ
วางไว้เลย
ขอเลือดนี้ ชำระแค้นให้แม่ของเรา
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทันเขาไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำไพร